ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาจนถึงณวันนี้นะครับสภาพเศรษฐกิจเองเนี่ยยังไม่ได้ดีตามที่เราคาดหวังกันเลยนักท่องเที่ยวเองจำนวนก็น้อยลงกำลังในการจับจ่ายใช้สอยต่อคนเนี่ยก็ไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อนพูดง่ายๆคือกำลังซื้อน้อยลงกำลังซื้อของคนไทยเองก็น้อยลงเช่นกันที่สำคัญต้นทุนในการทำธุรกิจเนี่ยมันสูงขึ้นมากไม่ว่าจะเป็นต้นทุนในเรื่องของวัตถุดิบซึ่งขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นไม่ลงนะครับบางอย่างขึ้นจนป่านนี้ยังไม่ลงเลยแม้กระทั่งต้นทุนในเรื่องของค่าไฟค่าไฟนี่เป็นอะไรที่ที่น่าปวดหัวมากค่าแรงพอหลังกลับมาจากเปิดโควิดปุ๊บกลายเป็นว่าแรงงานหายากขึ้นมีการแข่งขันในเรื่องของค่าจ้างค่าแรงที่สูงขึ้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเลยทำให้ใช้คำว่าต้นทุนมากขึ้นและกำไรมันน้อยลงเราจะเห็นว่าในธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยเล็กๆนะครับไม่ใช่เฉพาะร้านอาหาร เอส เอ็ม อี รวมทั้งหมดเนี่ยเจ๊งไป หนึ่งจุดหก หมื่นรายธุรกิจร้านอาหารเองเนี่ยก็ปิดตัวกันไปค่อนข้างเยอะ สาม ร้านไหนที่แบรนด์ยังไม่แข็งแรงนะครับหรือใช้คำว่าไม่มีแบรนด์นะครับที่เป็นที่รู้จักเนี่ยอันนี้อันตรายมากผมบอกเลยจะมีแบรนด์ใหญ่ๆนะครับที่เป็นเชนใหญ่ๆตามห้างเองนะครับหรือไม่ใช่ตามห้างก็ตามเนี่ยเขาเปิดแบรนด์ย่อยๆออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับบางคนขายอาหารไทยอยู่แล้วก็มาเปิดแบรนด์ขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องการขยายฐานฐานลูกค้าของเขาเองนะครับให้กว้างขึ้นฉะนั้นเขาก็จะขยายแบรนด์ตัวนี้ลงมาแข่งกับเราซึ่งเราเองเนี่ยอาจจะเป็นร้านที่เป็นร้านเดียวโดดเดี่ยวแล้วก็แบรนด์ยังไม่แข็งแรงพอกลุ่มนายทุนเหล่านี้นะครับก็จะขยายแบรนด์ออกมาแข่งกับเราจะเห็นว่าร้านใหญ่ๆเนี่ยแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยมีการหดสาขาไปก็เยอะพอสมควรนะครับแต่ละสาขาของเขาเองที่มีอยู่กำไรเขาก็น้อยลงเหมือนกันนะครับเขาเจอปัญหาเดียวกับพวกเราเหมือนกันฉะนั้นวิธีการก็คือแบรนด์ใหญ่เขามีเขามีสายป่านยาวต้นทุนทางการเงินเขาสูงกว่าเขาก็ใช้วิธีคือสร้างแบรนด์ใหม่ขยายครอบคลุมเพื่อจะสร้างกำไรแต่ละสาขาเนี่ยให้เอามารวมกันให้มันมากขึ้นนะครับเท่ากับตอนสมัยก่อนที่เขามีมีแบรนด์อยู่ หนึ่งถึงสอง แบรนด์แล้วมีไม่กี่ร้านนะครับฉะนั้นอุปสรรคที่เราจะต้องเจอสำหรับร้านเดี่ยวๆร้านโดดเดี่ยวเนี่ยก็คือจะเจอแบรนด์ใหญ่ๆที่เขาขยายแบรนด์ใหม่ลงมาเล่นกับเรานะครับเพราะว่าเขาต้องการขยายฐานลูกค้าเพื่อสร้างกำไรเพิ่มขึ้นข้อที่สี่เองเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะหันมาบริโภคกลุ่ม สินค้าที่เขาเคยชินเป็นร้านอาหารเป็นแบรนด์ที่เขากินประจำอยู่แล้วแล้วเขาเกิดความมั่นใจนะครับในคุณภาพในราคาลูกค้าเองจะเริ่มมองหา สินค้าหรือร้านอาหารที่มีมูลค่ากับเขามีคุณค่ากับเขานะครับมากกว่าที่จะไปลองใหม่ๆฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดเลยตอนนี้ก็คือร้านอาหารของเราเองเนี่ยต้องสร้างมูลค่าแล้วก็คุณค่าของตัวเองแล้วก็สร้างอัตลักษณ์ของตัวเองให้เด่นชัดนะครับไม่งั้นเนี่ยลูกค้าจะไม่สามารถจดจำหรือเก็บเอาไว้ใน list ที่ที่เป็นร้านร้านโปรดของเขาได้เลยนะครับข้อสุดท้ายคือทุกวันนี้เนี่ยคำว่าหน้าร้านเนี่ย ต้องใช้คำว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นหน้าร้านที่เห็นตามท้องถนนทั่วไปแต่หน้าร้านในที่นี้ของผมหมายถึงหน้าร้านที่อยู่ตั้งอยู่ในใจของของลูกค้าลูกค้าสามารถ เปิดออกมาดูได้ตลอดเวลาก็คือพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆห้าข้อข้อที่ ห้าสำคัญที่สุดก็คือ การมีหน้าร้านที่เข้าไปอยู่ในใจของคนในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ในช่องทางของออนไลน์ต่างๆ ให้ได้มากที่สุดให้ครบที่สุด เรามาดูในเรื่องการเปลี่ยนแปลงจะทำยังไงไม่ให้ธุรกิจร้านอาหารเจ๊งนะครับในปีนี้หรือในปีต่อไปปีข้างหน้า เราจะต้องมีการเขาเรียกว่า wrap up หรือ remodel ร้านอาหารของเราใหม่หมดนะครับต้องใช้คำว่าเป็นการรื้อโครงสร้างเลยดีกว่านะครับ อย่าไปคิดว่าเดี๋ยวปรับนู่นปรับนี่นิดนึงแล้วเราจะอยู่ได้ ผมบอกเลยว่าไม่มีทางรอด ทีนี้จะตอบว่ารื้อโครงสร้างใหม่หมดเนี่ยมีหลักอะไรที่สำคัญบ้างหนึ่งเลยที่สำคัญที่สุดนะครับ คือเรื่องการปรับ mindset ของเจ้าของร้านนะครับ ปรับในเรื่องของทัศนคติในการบริหารธุรกิจร้านอาหารของเจ้าของร้านใหม่ ต้องใช้คำว่าสมัยก่อนเนี่ยบางร้านเองเจ้าของเนี่ยจะค่อนข้างมีใช้คำว่ามีอีโก้ค่อนข้างสูงนะมีมีความเป็นโห owner สูงมาก เรื่องบางเรื่องเนี่ยจะไม่ค่อยอ่อนโยนผ่อนปลนเลยไม่ยอมให้ลูกค้าเลย อันนี้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนใหม่ เจ้าของเองต้องเปลี่ยน mindset ในการทำธุรกิจ อะไรที่ยอมลูกค้าได้นะครับ ก็ต้องตัดสินใจยอมไป หรือ สอง อะไรที่เราไม่เคยให้ authorize สำหรับผู้จัดการร้านในการตัดสินใจให้ลูกค้าเนี่ยเราต้องยอมละนะครับ ต้องให้ power ในส่วนผู้จัดการร้านบ้างนะครับ ให้เขาสามารถตัดสินใจนะครับ เพื่อจะเก็บลูกค้าเอาไว้ เพื่อจะดึงลูกค้าเอาไว้นะครับ แล้วเจ้าของร้านเองก็ต้องยอมรับผลในการตัดสินใจของผู้จัดการคนนั้นให้ได้ อันที่สองเองคือในเรื่องของคำว่ารู้รู้ลึกรู้จริงเนี่ย เจ้าของธุรกิจที่อยู่รอดได้เนี่ยเขาจะต้องมีความรู้มากขึ้นกว่าเดิม นอกจากทอดผัดแกงต้ม ต้องรู้ในเรื่องของการทำบัญชีนะครับ ต้องรู้ในเรื่องของหลักกฎหมาย ต้องรู้ในเรื่องของการทำ marketing ต้องรู้ในเรื่องของ financial นะครับ management ต้องรู้ในเรื่องของการเขาเรียกว่า selling นะครับ selling หมายความว่า คุณจะต้องขายเป็นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ telling นะ selling กับ telling นี้ต่างกัน เจ้าของร้านสมัยก่อนอาจจะแค่ telling บอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่สมัยใหม่เนี่ยนอกจากคำว่าบอกว่ามีอะไรบ้างแล้วเนี่ยต้อง selling คือพูดให้เขาซื้อให้ได้ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องรู้ลึกรู้มากกว่าเดิม ข้อที่สามนะครับคอนเทนต์เนี่ยผมใช้คำว่าสำคัญมาก แทบจะสำคัญที่สุดในการทำธุรกิจร้านอาหารใน part ของ marketing ด้วยซ้ำต้องหาคอนเทนต์ที่ทำยังไงก็ตาม คุยกับลูกค้า two way communication ให้ได้นะครับสื่อออกไปให้เขาเข้าใจ แล้วเขารู้มีความรู้สึกร่วมกับเรา มีความรู้สึกปลื้มชอบ อันนี้เขาเรียกว่าการสื่อสารนะครับคอนเทนต์สมัยใหม่นะครับหรือแม้กระทั่งเราสามารถสร้างคอนเทนต์ที่พูดคุยกับลูกค้าได้นะครับเล่า story ของร้าน เล่าในเรื่อง part ของ food storytell นะครับ route ของอาหารนะครับที่มาที่ไปประวัตินะครับเราจะต้องมี part content เหล่านี้เพิ่มขึ้นนะครับให้ลูกค้าให้ลูกค้ามองเห็นมูลค่าของของเราเป็นการสร้างความรู้สึกร่วมของลูกค้าที่ที่รู้สึกกับเราให้หลงรักเราให้หลงชอบเรานะครับอันนี้คือเรื่องของ content ต้องปรับเปลี่ยนใหม่นะครับสี่เลยคือเรื่องของการ สร้างอัตลักษณ์ของร้านอย่างที่ผมบอกคือคุณจะทำยังไงก็ตามเนี่ยเมื่อเวลาลูกค้านึกถึงโอ้อยากกินสลัด ต้องนึกถึงเราโอ้ยอยากกินเนื้อดีๆต้องนึกถึงเราอยากทานอาหารที่เป็นสปาเกตตี้อร่อยๆทำยังไงก็ตามให้นึกถึงเราอันนี้สำคัญที่สุดคือการสร้างอัตลักษณ์นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีอัตลักษณ์ที่ที่ที่ชัดเจนออกมานะครับร้านคุณจะไม่มีตัวตนเลยการสร้างอัตลักษณ์ของตัวเองเราจะเรียกว่าเป็นการ scope กลุ่มลูกค้าของเราเองเราจะรู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราอยู่ตรงไหนกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ชอบอะไรเราหรือไม่ชอบอะไรเรานะครับเราก็จะต้องปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อให้มันมีอัตลักษณ์ให้ชัดเจนสำหรับกลุ่มลูกค้าของเราข้อสุดท้ายเลยคือใครทำก่อนได้ก่อนอย่าแค่คิดแล้วรออีกเดือนนึงเดี๋ยวรอดูก่อนอีกสองเดือน ก็จังหวะพอดีแป๊บเดียวหกเดือนนะครับก็ขาดทุนสะสมนะครับสุดท้ายแล้วพอถึงสิ้นปีสิบสองเดือนก็คือเจ๊งเราควรจะต้องคิดนะครับให้เร็วปรับเปลี่ยนให้เร็วเพื่อความอยู่รอดนะครับ part ต่างๆไม่จำเป็นจะต้อง พูดถึงเรื่องโปรโมชั่นนะ ลดแลกแจกแถมไม่ใช่เราพูดถึงเรื่องการปรับเปลี่ยนอัตลักษณ์นะครับการปรับเปลี่ยนเมนูบางอย่างถอดออกเร็วใส่เพิ่มเร็วให้มันตรงเวลาให้กับตรงกับกลุ่มลูกค้าที่ที่เป็นของเรานะครับโดยอาศัยช่องทางการสื่อสารในเรื่องของสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับในเรื่องของโซเชียลต่างๆให้ไปถึงลูกค้านะครับให้เร็วที่สุดด้วยถ้าท่านเจ้าของธุรกิจร้านอาหารเนี่ยทำตามที่ผมบอกได้เนี่ยหรือสิ่งที่เราแนะไปที่ผมแนะไปเนี่ยทั้งห้าข้อได้เนี่ย ก็เชื่อว่ามีโอกาสรอดในปีนี้นะครับสำหรับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะผมเชื่อว่าถ้าทำทั้งห้าข้อได้ก็จะสามารถประคองธุรกิจให้รอดถึงปีนี้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูสักอีกทีหนึ่งว่าหกเดือนสุดท้ายของปีนี้แนวโน้มตลาดเป็นยังไงแนวโน้มเศรษฐกิจเป็นไงแนวโน้มกลุ่มนักท่องเที่ยวก็พอสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วเดี๋ยวคงมาเจอกันอีกทีในปีสองห้าหกแปดนะครับเผื่อจะมารีวิวกันว่าในปีสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ย มันตรงตามที่ผมบอกไหมหรือว่าคุณทำได้ครบห้าข้อแล้วอยู่รอดกันมาเจอกันอีกทีไหมนะครับวันนี้ก็มีอะไรก็แนะนำกัน พูดคุยกันในเรื่องของของอาหารธุรกิจร้านอาหารนะครับแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับ